Sneak it in. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster.
โอ้ยนอนหลับสบายเหลือเกินอ่ะ ฮะ เฮ้ยเขียว นายเป็นไงบ้างอะฮะ เออมีอะไรเหรอเฮ้ยแผลนายเป็นไงบ้างอะฉันเอายามาให้อะนะ
หา เออเดี๋ยวดิ
ขอให้หายไวๆนะ เอาเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เจ็บหัว อะไรวะ เออช่างเหอะงงละไปทำงานต่อ
เฮ้ยร้องเพลงมีความสุขนักใช่ไหมไอ้น้ำตาล
เอออะไรเนี่ย โอ้ นี่มันโทรมาจากยานนี่
ติดต่อที่ศูนย์หน่อย
เออเออเขียวเข้ม เออนึกไหนบอกว่าตายแล้วดิ
ฮะ ไม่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 ฉันแค่ถามว่ามันเห็นสีเหลืองไหม
เออแน่นอนเขาอาศัยอยู่แถวนี้แหละ
ฉันจะบอกนายเรื่องจูเนียร์นะนายจูเนียร์เป็น impostor
โอ้
จูเนียร์มันฆ่าสีม่วงกับสีชมพูนะฉันเห็น
จูเนียร์เป็น impostor อะ
เออใช่แล้วเออแล้วด้านหลังนายอ่ะ
เออ ไหนเออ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 ว่าว่าไงฉันแค่มาทักทายนะ
ตกใจหมดเลย
เอาละทำงานเสร็จแล้วไปกันเถอะจูเนียร์ ฉันต้องไป report แล้ว
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออมีอะไรเหรอ
คือสีเหลืองอ่ะไม่ได้เป็น
อ้าวเขียวโอ้ยรีบไปซ่อมสัญญาณเร็ว
อืม อ๋อได้ได้ครับได้ครับเฮ้ยให้ตายสิต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนี่ไงเนี่ยว้าย
เฮ้ยเขียวนายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยนายต้องไปห้องพยาบาลนะมานี่
ตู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 โอ้ว่าไงน้ำตาลอ้าว
ฉันบอกว่ายังไงไปซ่อม ฮะอะไรวะนี่นี่นายต้องมานั่งตรงนี้เออให้ตายสิฉันต้องมาดูแลนายเอ้ยอยู่นิ่งๆนะ
เอ้ยอะไรเนี่ย เอ้ ยฆ่าแกเออ อืม โอ้ยเนี่ยแกโอ้ยแสบแสบ
อ่านี่เออโอเค เอาละนะเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็หายแล้วล่ะเออเออดูดีเลยขอบใจโอเคเดี๋ยวจากนั้นก็ไปทางที่เออโอ้น้ำตาลนี่นะ
เออ เออ
เฮ้ยน้ำตาลเออมีอะไรเหรอ
เหรอ ไอเหลือง เอ่ม
คือที่ยานแม่เขาโทรมาน่ะ นายว่ายังไงนะ เออเออชิบหายแล้วไงเอ้ยเดี๋ยวฟังก่อนคือ
แก
impostor เขียวบอก
ไม่ไม่ใช่นะ
ทุกคนนั้นไม่ได้ถูกฆ่าโดย impostor ใช่ไหมสแกนตัวอยู่ไหนอะเนี่ยนายจะสแกนตัวไหมอ่ะอ้าว
เอ้ยอยู่ต่อไม่ได้แล้ว ให้ตายสิ เสียเวลาชะมัดเลย เออมีคนดูกล้องใช่ไหมอืม
โอ้เหลือง อืม เฮ้ย จูเนียร์มาแล้วรีบไปทำงานเร็ว
อืม โทษทีนะฉันไม่ใช่พ่อแก ฉันไม่ได้จะมาสู้ เห็นไหม เราไม่ใช่ศัตรูกันหรอกนะ เราควรเป็นมิตรกันดีกว่า พวกเราต้องฆ่าไม่หมดและชนะไปด้วยกัน เออ งั้นพ่อนายนายและฉันจะชนะไปด้วยกันโอเคนะ มันซ่อนอะไรไว้ด้านหลังวะโอ้โอ้ยมันโกหกอ่ะ
ที่จริงแล้วจูเนียร์มันช่วยฉันต่างหากอะเข้าใจฉันบ้างสิ และฉันเลยหนีออกมาน่ะ เลยฉันก็มาอยู่ที่นี่
นายโกหกฉันไม่เชื่อ อ๋อเสร็จแล้วเอ้ยนายนั่นแหละเป็น impostor เกิดอะไรวะ
ไม่นะ
เฮ้ยประชุมแล้วอย่างนั้นเหรอ งั้น เก็บเอาไว้คิดไว้แล้วกันนะ
มาแล้วเชียว
อืมเอ้ย
ข้าจะช่วย
เรียกเอ้ยฟังไม่รู้เรื่องไงอ้าเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย เฮ้ยไปซะ สีเหลืองเป็น impostor
ไม่จริงใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ใช่
อ้าวเฮ้ย พัตเตอร์เฮ้ยพวกเราโหวตกันเถอะให้ตายสิ
ได้โทษนะเหลือ ไม่ ฉันไม่ยอม
หนีไปไหนเลย
ฉันบริสุทธิ์นะ
จริงจังวะ
ลองตีนเองนะ
คิดแล้วว่าจะสู้อะไรฉันได้เฮ้ยไปตายซะเออเออ
เก่งนักเถอะ
เออนั่นมัน เออเออเอออ้าวโอ้โห หนวดละเอ้ยรำคาญจะทรพีพ่อตัวเองเหรอ เอ้ยโง่เอ้ย แกนี่มันเชื่อง่ายจริงเลยนะไอ้เจ้าเนียเอาละรีบเดินไปสิ แกได้เวลาโดนเผาแล้ว
เออ ได้โปรดฟังฉันบ้างเถอะน้ำตาล
อุตส่าห์ให้โอกาสแล้วนะ ไม่มีทางหรอก น่ารำคาญ
หน้าด้าน หัวหาเรื่อง
ไม่ไม่เออ
ไอ้เหลือง
เออ
ไปตายซะ
ไอเด็กเปรต